สินเชื่อใหม่ล่าสุดจากธนาคารออมสิน สินเชื่อเพื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระสำหรับใครที่ประกอบอาชีพอิสระและกำลังต้องการสินเชื่ออย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ วันนี้อ้อยมีสินเชื่อของทางธนาคารออมสินที่เป็นสินเชื่อรวมกับบสย.รวมพลังช่วยวินและผู้ขับรถจ้าง หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อยต่างๆ ให้วงเงินสูงสุด 100,000 บาท สินเชื่อตัวนี้เพิ่งประกาศวันที่ 20 กันยายน ปี 2566 สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับคลิปนี้อ้อยก็นำวิธีการสมัครผ่านทางสื่อออนไลน์เนี่ยมาฝากเพื่อนๆด้วยเดี๋ยวเราไปดูจุดเด่นกันก่อนเลย จุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้นะคะ 1. ให้วงเงินกู้สูงสุด 100,000 บาทต่อราย 2. ผ่อนชำระนานสูงสุด 8 ปี หรือ 96 งวด 3. อัตราดอกเบี้ย 1% ต่อเดือนแบบคงที่ และ 4. ไม่ต้องใช้หลักประกัน ใครที่สนใจสมัครต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือผู้ประกอบการรายย่อย เช่น ผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ผู้ขับขี่รถแท็กซี่ ผู้ขับขี่รถตู้สาธารณะ พ่อค้าแม่ค้า หรือผู้จำหน่ายสินค้าออนไลน์เป็นต้น 2. บุคคลธรรมดา สัญชาติไทย อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 70 ปี และข้อ 3 เป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่หรือสถานประกอบการที่แน่นอน สามารถติดต่อได้ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดสินเชื่อกันบ้างดีกว่านะคะ สินเชื่อตัวนี้มีวัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อเป็นเงินทุนหรือเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบอาชีพรายย่อยทั้งหลาย เดี๋ยวอ้อยจะขึ้นตารางเงินงวดผ่อนชำระให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะได้รับอนุมัติวงเงินกู้ไม่เท่ากัน อยู่ที่เอกสารหรือทางธนาคารเนี่ยจะประเมินให้ วงเงินกู้ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 10,000 50,000 100,000 บาท ผ่อนได้ตั้งแต่ 12 งวดถึง 96 งวดเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆกู้ได้ 10,000 บาท ผ่อน 12 งวดก็จะเสียงวดละ 934 บาท ถ้าผ่อน 36 งวด จ่ายเพียงงวดละ 378 บาท ถ้าผ่อน 60 งวด ก็จะจ่ายงวดละ 267 บาท หรือถ้าผ่อน 96 งวด ก็จ่ายเพียงงวดละ 205 บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครกู้ได้ 50,000 บาท ผ่อน 12 งวด ก็จะจ่ายอยู่ที่ 4,667 บาท ผ่อน 36 งวด จ่ายอยู่ที่ 1,889 บาท แต่ถ้าผ่อน 60 งวด จะจ่ายอยู่ที่ 1,334 บาท และถ้าผ่อน 96 งวด จะจ่ายอยู่ที่ 1,021 บาท จากตารางนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเรายิ่งผ่อนนานเท่าไหร่ก็จะจ่ายเงินงวดน้อยตามไป แต่ก็ต้องคำนวณดอกเบี้ยดีๆนะคะ เพราะว่ายิ่งเราเนี่ยผ่อนนานเท่าไหร่ก็จะเสียดอกเบี้ยนานขึ้นเท่านั้น และตารางตรงนี้เป็นเพียงการคำนวณคร่าวๆเท่านั้น เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้เงินกู้ไม่เท่ากัน เรามาดูในส่วนของวิธีการสมัครสินเชื่อกันบ้างดีกว่านะคะ สินเชื่อตัวนี้สมัครผ่านทางออนไลน์ ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านทางเว็บไซต์ gsb.or.th เดี๋ยวอ้อยจะขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วย กดเข้าไปที่คำว่าสมัครใช้บริการสินเชื่อได้เลยค่ะ พอกดเข้ามานะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกข้อมูลตามความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ อีเมล เวลาที่สะดวกติดต่อนะคะ หน่วยงาน บริษัท หรืออาชีพต่างๆของเรา สินเชื่อที่เราเลือกนะคะ ก็จะเป็นสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อย เลือกจังหวัด วัตถุประสงค์การกู้ให้พร้อม และเลือกอำเภอ เลือกสาขาที่เราเนี่ยอยู่ใกล้นะคะ และก็กดสมัครใช้บริการ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยติดต่อกลับ เพื่อนๆก็รอส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ และเป็นผู้ประกอบการรายย่อย อ้อยว่าสินเชื่อตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ และสำหรับใครที่มีคำถามก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ